อันนี้เป็นคลิป2ต่อจากคลิป1นะ นี่นะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ มีชิงช้าด้วย แต่เรานั่งไม่ได้หรอก เรากลัว เราอ้วน นี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ ให้กางเต็นท์ อันนี้ก็จะเป็นลำธาร ลำธารนี้ไหลลงไปถึงบ้านเรานะคะ แต่วันนี้น้ำใสแล้ว ดูดิ เมื่อวานน้ำขุ่นนะ เมื่อก่อนลงไปเล่นได้นะ แต่ตอนนี้เขาปลูกไผ่กั้นหมดแล้ว น่าจะ ป้องกันอันตรายสำหรับเด็ก ตอนนั้นเขายังทำไม่เสร็จ นี่ค่ะ น้ำใส เดี๋ยวน้ำตกมันจะมีด้านบน นู่นนะคะ สวยค่ะ ร่มรื่น เหนื่อยเลยอ่ะ อีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามนู่นก็ มีที่เช่า กางเต็นท์นะคะ มีเหมือนซุ้มอาหารด้วย เพื่อนๆจะเห็นไหมนะ น่าจะไม่เห็นต้นไม้บัง เนี่ยดูดิ น้ำน่าเล่นมากเลย น้ำสวย สีฟ้า ตรงนี้ก็มีชิงช้าอีกหนึ่งอัน อันนี้เป็นต้นมะขามค่ะ ฮะเป็นต้น มะขามกับจามจุรี สวยมาก สวยจริงๆ นี่ ดูน้ำ มาเที่ยวน้ำตกหน้านี้นะ ดีมากเลยนะตอนเนี้ย น้ำเยอะมาก เนี่ยดูน้ำ ฝั่งตรงข้ามนั่นก็อีกเจ้าของหนึ่งนะ เขาก็มี หลายซุ้มให้มานั่ง ลงเล่นน้ำได้ ตรงนี้เป็นพลานหิน อันนี้คือหินธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่เขาสร้างขึ้นนะคะ อันนี้เป็นพลานหินแบบ หินธรรมชาตินะเพราะเด็กๆอ่ะเราอยู่ที่นี่ เรา ตอนเด็กๆอ่ะเราเดินมาซักผ้าที่นี่ค่ะ แต่เราไปซักตรงน้ำตกเลย เราไม่ได้ซักตรงนี้ เราจะ หอบผ้ามาซักที่น้ำตกเป็นประจำตอนสมัยเราเด็กๆวันเสาร์อาทิตย์อ่ะ นู่น สวยไหมเพื่อนๆ อันนี้น่าจะเป็น มีเรือนรับรอง ของ น่าจะเป็นระดับ VIP หน่อย แต่ไอ้บ้านเป็นหลังเขาก็มีนะคะ กระท่อมเล็กๆอ่ะ แต่มีไม่มาก เขาจะเน้นแบบ adventure หน่อย แบบให้มากางเต็นท์นะคะ เพื่อนๆคนไหนอยากมาเที่ยวใกล้ๆ ไม่ต้องไปไกลนะคะ ถ้าอยู่กรุงเทพอ่ะ มานครนายกน่ะ ตรงนี้บ้านนานะคะ อยู่อำเภอบ้านนา ตำบลศรีกะอาง <laughs> โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวให้เขาเฉยเลยอ่ะ มันเป็นบ้านเกิดของเราอะค่ะ เรา ภูมิใจ นี่ตรงนี้สวยมากดูดิ เขาปลูกไผ่อยู่บนนี้ แล้วมันก็มี ดินอยู่ข้างล่างนั่น แล้วลงไปก็จะเป็นลำธาร แต่เขาคงไม่ให้ลงเล่นละค่ะ ลงรอบนี้ เพราะรู้สึก มันชัน มันชันนะคะ มัน น่าจะ มีอันตราย เวียนหัวไหมอะเพื่อนๆ ขอโทษนะ พอดีเราไม่ได้ เอา ขาตั้งกล้องมา ก็เลยถ่ายแบบ วูบไปวูบมา แต่อยากให้เพื่อนๆเห็นนะว่ามันสวยจริงๆ เนี่ยค่ะ ไผ่นี้น่าจะปลูกประมาณสัก2 ปี เพราะเราไม่ได้เข้ามาประมาณนั้นแหละค่ะ2 ปีถึง3 ปี อันนี้ยังไม่ใช่น้ำตกนะคะ ยังเป็นลำธารอยู่ ได้ยินเสียงน้ำไหมเพื่อนๆ โอ้เสียงน้ำ น้ำใสไหลเย็นมาก นี่ค่ะ น้องนิ่มอยากมาไหม นี่ เราจำไม่ได้อะว่าสมัยก่อนนี้ น่าจะเป็นแถวนี้แหละที่เรามาซักผ้า เนี่ยตรงนี้เป็นต้น น้ำ เดี๋ยวจะขึ้นไปอีกหน่อย ตอนนี้เริ่มเป็นเขตของน้ำตกแล้วนะคะ ไม่ใช่ ลำธารแล้วค่ะ ตอนนี้เริ่มเป็นน้ำตกแล้วต้องเสียงดังนิดนึงนะคะ แข่งกับเสียงน้ำ น้ำสวยมากอะ น้ำเยอะอะค่ะ น่าเล่นมากเลย เพื่อนๆอยากมาเล่นไหม อันนี้เขาชื่อน้ำตกกระอางนะคะ น้ำตกกระอางอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก อยู่ตำบลศรีกะอางนะคะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวมาเลยนะ มาใกล้ใกล้ๆกรุงเทพเอง เนี่ยดูสิพลานหิน อันนี้คือหินธรรมชาติ เขาไม่ได้แต่งเติมขึ้นมานะคะ หินอันเนี้ย คือมันเป็นอยู่อย่างนี้ธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ทางน้ำเนี่ยรู้สึกมันจะเบี่ยงไปนิดหน่อย จากแต่ก่อนที่เราเด็กๆนะ เดี๋ยว นี่เห็นไหมน่าเล่นไหมสวยค่ะ ตรงนู้นเป็นแอ่งน้ำ เดี๋ยวเราขอเดินขึ้นไปก่อนนะคะ เดี๋ยวล้ม เพราะว่ารู้สึก หินมันเยอะตะปุ่มตะป่ำทางมันไม่ค่อยดี นี่นะคะ สวยไหม สวยมากเลยค่ะ สวยจริงๆ สวยจริงๆนะคะเพื่อนๆ น้ำน่าเล่นมาก น้องนิ่ม อยากมาเล่นน้ำบ้านป้าไหม ดูดิ โอ้ย ป้ายังอยากลงไปเล่นเลย สมัยเด็กๆนะป้าเล่นทุกวัน อาบน้ำก็ต้องมาอาบน้ำตกนะ ตอนเด็กๆอะ สนุกสนาน เนี่ยเขามีซุ้ม ให้นั่งทานข้าว นั่งสังสรรค์นะคะ นี่นะคะ เป็นแอ่งเนี่ย ตรงนี้ไม่ลึกนะคะ เด็กๆก็เล่นได้ตรงนี้ แอ่งนี้ไม่ลึกนะคะ เดี๋ยวป้าจะพาขึ้นไปอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เป็นน้ำตก แต่มันเป็นแอ่งเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่างสุดท้าย แต่ถ้าเป็นอ่างแรกๆต้องขึ้นไปข้างบน คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าด้วยนะคะ แม่อ้วนชวนชิมนะคะฝากเพื่อนๆเข้ามาดูด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ